สบายดี สวัสดีทุกๆ คน มื้อนี้ก็รดน้ำผัก รดสายๆ เพราะว่าช่วงเช้าหมอกลงหลาย ถ้าหมอกลงหลายแล้ว สายๆ มาเฮาก็เอาน้ำสาดมารดผัก เพื่อว่าหมอกที่ค้างอยู่ตามใบผักมีสารพิษ ก็ได้เอาน้ำสาดมารดอีกรอบ เพื่อเป็นการล้างสารพิษที่มานำหมอกออกจากใบผัก มารดน้ำผักกันทุกคน ตรงจุดที่เฮาก็เอาน้ำสาดมารด เพื่อเป็นการล้างใบผัก ให้มันบ่มีสารที่มากับน้ำหมอก นี่ก็เป็นแปลงใหม่นำ แปลงใหม่ที่สิเอาเมล็ดพันธุ์มาลง เป็นการซ่อยล้างสารพิษออก ที่มากับน้ำหมอกทุกคน ค่อยล้างออก บ่ว่าจะเป็นใบกะเพรา ใบแมงลักก็ต้องล้างออกคือกัน ผักหอมป้อม จุดนี้คือ นี่โดนใบเหลืองเลย ใบเป็นสีเหลือง อันนี้ก็คือที่ปิดผ้านี่ก็คือ ที่หว่านเมล็ดลงใหม่ ที่ทำแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเมล็ดมาหว่านลงแล้ว ที่คลุมด้วยผ้าก็เพราะว่าจะควบคุมความชื้น ความชื้นให้คงที่ ความชื้นคงที่ก็สิปิดไว้ 3 วัน ครบ 3 วันก็จั่งสิได้เปิดผ้า เพื่อว่าต้นกล้าสิได้งอกพอดี ครบ 3 วันต้นกล้าก็งอก นี่ก็เป็นแปลงที่ปลูก ที่หว่านเมล็ดแล้ว หว่านเมล็ดแล้วก็ต้องคลุมด้วยผ้า คลุมผ้าไว้ คลุมผ้าครบ 3 วันก็สิเปิด พวกต้นใหญ่ก็เอาน้ำมารด มาล้างออก หมอกหนานี่อันตราย กับฝนนอกฤดูนำ อันตรายเลย ผักชีจีน ผักชีจีน ผักชี ใส่ลาบ ใส่ต้ม ต้มยำ นี่เป็นผักชีลาว ล้างคือกัน ล้างไปแล้ว กวางตุ้งพริกเขียว อันนี้ก็ล้างแล้ว เป็นบ่อน้ำที่มีความชุ่มเย็น ให้เขียด ตอนกลางคืนเขียดก็ออกมาเล่นน้ำ กอดกัน เขียดตัวผู้ตัวเมียก็มากอดกันอยู่นี่ ลงใหม่ ลงเสร็จก็ต้องเอาผ้าใบมาคลุม เพื่อความชื้นคงที่ การเพาะงอกของต้นกล้าก็สิงอกเต็มที่ เออ เออ นั่นแหละ กำลังได้ที่เลย อันนี้ลงใหม่นี่ ลงใหม่คลุมผ้าไว้อยู่นี่ พอแต่หว่านเมล็ดแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้ เออ คลุมผ้าไว้แล้ว ครบ 3 มื้อก็เกิดงอก
โอ้ นี่ก็เขียวแล้วนี่ ขายได้
ครับ ก็พอเก็บแล้วมั้งนี่
ถอดออกโลด เอาไว้บ่มีประโยชน์
เออ
เอาไปขายโลด แก่แล้ว
อุ้ย
นั่นมันโลนปวด
ส่วนมันขาด ไว้ในของเทิงเอาบ่ได้
โอ้ นี่ก็เอาลงโลดนะคะ ที่จะต้อง ไอ้บักซีบอกเมื่อวานนี่หลาย บักซีหอม ต้นหอม ต้นบักซีบ้าน ซื้ออย่างนั้นมากกว่า ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกกินกับหอมป้อมบักซี
นี่ อืม ครบ 3 วันก็สิได้เปิดผ้า เพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสง เปิดผ้าแล้ว ต้นน้อยเดียว ใช้เวลาหลายอาทิตย์ก็สิโต โตขึ้นมาก็มาเจอสารพิษจากชั้นบรรยากาศอีก ต้องคอยดูแลอยู่ตลอด บ่ดูแลนี่ก็โดน นี่ก็โดนแล้ว ใบเหลือง ใบเหลืองแล้วสิแกนนะบ่โต อันนี้โดนแล้ว ล้างบ่ออกแล้วนี่ เสียเลย พวกนี้โดนแล้ว ใบเป็นกระด้างเป็น เพราะว่ามีสารพิษลงมาติดตามใบ อันตราย เป็นทั้งแปลงเลย แปลงแก้บ่ทัน แต่ผักกาดขาวแปลงนี้นะ บ่ทันได้โดน แก้ทัน เมื่อใดเห็นหมอกลงหลายๆ ดีใจสวยงามพวกนี้ นั่นล่ะอันตรายเลย หมอกลงหลายลงหนานี่ อันตราย ต้องรีบเลย ล้างด้วยน้ำสะอาด บ่ซั้นใบไหม้เลย ไหม้นี่ปล่อยไว้นี่แก้บ่ได้แล้ว เดี๋ยวสิถอนทิ้ง แก้บ่ได้ อันตราย ผักศัตรูพืชหลาย ทั้งแมลง ทั้งอากาศที่เป็นพิษ มีศัตรูพืชหลากหลาย กว่าสิโตเต็มวัยสวยงามได้ กระบวนการผลิตใช้เวลาโดน ต้องใช้ความดูแลอย่างสูง เวลาไปขายวางจำหน่ายลูกค้า มีอาทิตย์ละ 4 ชั่วโมง จากตี 5 ถึง 9 โมง คือเวลาทำการขาย เพื่อที่สิได้ทุนทรัพย์มาเปลี่ยนเป็นเครื่องที่สิมาดูแลภายในสวน ก็ลงใหม่ มุมนี้มันสูง แล้วก็ช่วงบ่ายนี่สิ ต้นผักสิแห้งสิเหี่ยว เลยเฮ็ดเป็นบ่อน้ำ เฮ็ดบ่อน้ำขึ้นมาในโซนนี้ เพื่อที่ให้บ่อน้ำนี่ซึมความเย็นไปหาแปลงผัก เพราะว่าที่ผ่านมานี่แปลงผักในโซนนี้นี่ บ่ายๆ เที่ยงไปหาบ่ายนี่เหี่ยว เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่สูง ก็เลยแก้ไขโดยการสร้างบ่อน้ำขึ้นมา เพื่อให้ความเย็นของบ่อน้ำกระจายไปทั่วบริเวณนี้ ผักสิบ่ได้เหี่ยวในช่วงบ่าย ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งคลิปจนจบ ขอขอบคุณหลายๆ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตาม ก็เป็นกำลังใจในการสร้างคลิปและก็ทำสวนให้เด้อทุกๆคน ขอขอบคุณหลายๆ